สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลล์ kratae อีกแล้วนะคะ วันนี้ kratae ก็มาส่งมอบให้ลูกค้านอกสถานที่นะคะ วันนี้ kratae อยู่ที่จังหวัดบึงกาฬเนาะ วันนี้เราจะมาส่งมอบรถเจ้าคันนี้เลยนะคะ ชื่อรุ่นว่า Ranger XLT สองจุดสอง นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคาขายนะคะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ต้องบอกว่าแต่งฟรีเนาะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ว่าคันนี้เราแต่งอะไรลูกค้าบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ บนฝากระโปรงนะคะ ลูกค้าติดแบบเรียบๆเนาะ เป็นทรงเตี้ยแบบนี้ค่ะ เป็นสีขาวตัดกับสีดำด้านแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับครอบไฟหน้าค่ะ แล้วตัวนี้นะคะที่ลูกค้าเห็นนะคะ เราใช้เป็นโปรเจคเตอร์เป็นโคมตัวเดิม แต่ว่าเราก็จะมีทำเป็นตัว เรดอาย ตัวนี้นะคะ ถ้าเราเปิดไฟหน้าก็จะเป็นไฟของโปรเจคเตอร์เลยนะคะ แล้วก็เพิ่มวงแหวนตัวนี้ แล้วก็ อ่า แอล อี ดี แล้วก็คีบมาแต่งตัวนี้นะคะ กระจังหน้านะคะ ออกแบบเป็นแนว Raptor นะคะ ลูกค้าก็คือ เอฟ โอ อาร์ ดี เป็นตัวดำขอบขาวนะคะ มาพร้อมกับไฟสีส้มแบบนี้เลยนะคะ กันชนหน้านะคะ เราทำสีเป็นสีดำให้ลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปชมด้านข้างนะคะ ด้านข้างค่ะ มาพร้อมกับซุ้มล้อค่ะ ตัวนี้ลูกค้าอยากได้แบบเรียบๆนะคะ เป็นซุ้มล้อขนาด หก นิ้ว แบบเรียบแบบนี้เลยนะคะ รับกับแม็กยางตัวนี้ค่ะ ยางเป็นของ Maxxis นะคะ เอ ที เจ็ดร้อยนะคะ แม็กนะคะ เป็นลายดอกไม้ที่ยอดฮิตเช่นเดียวกันค่ะ อ่า แล้วก็ครอบตัวนี้ค่ะ ครอบโลโก้ข้างเป็นสีดำนะคะ มาเพิ่มตัวนี้ค่ะ เป็นกันสาดข้างให้ลูกค้าค่ะ แล้วก็ราวหลังคาสีดำด้านแบบนี้เลยค่ะ ชุดครอบบับตัวนี้นะคะ แล้วก็ติดให้ลูกค้า สติกเกอร์ตัวนี้นะคะ ลูกค้าอยากได้เป็นชื่อของลูกสาวเนาะ เราก็จัดให้ลูกค้าได้ ลูกค้าสามารถให้เราเลือกแบบสติกเกอร์ให้ได้หรือออกแบบให้ได้นะคะ ข้อฝาถังน้ำมันค่ะ ตัวด้านหลังตัวนี้ค่ะ ก็คือใส่เป็น roll bar เหล็กแบบนี้เลยของ Outlander นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายก็ครอบไฟท้ายสีดำด้านเหมือนกันนะคะ ด้านหลังปลายดาบค่ะ ตัวนี้ป้องกันการเป็นรอยนะคะ กันชนนะคะ ตัวนี้เราเปลี่ยนให้ลูกค้าเป็นกันชนเหล็กแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่ลูกค้าเห็นจะมีกล้อง นี่กล้องตัวนี้ ที่เรามากับจอ Android ด้านหน้านะคะ เซ็นเซอร์กับระยะสองยังสามารถใช้งานได้ ด้านในค่ะ ด้านในก็คือเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังเดิมของโรงงานนะคะ จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ จอที่ kratae พูดไปเมื่อกี้ก็คือจะเป็นจอ Android ตัวนี้ค่ะ ลูกค้า ก็คือเปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ ก็คืออ่าการใช้งานก็เหมือนโทรศัพท์หนึ่งเครื่องเลย แล้วก็มาพร้อมกับตัวกล้องบันทึกหน้าตัวนี้ค่ะ โอเค สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถฟอร์ดนะคะ อยากทราบแคมเปญเนาะก็สามารถโทรมาหาที่ kratae ได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก เก้า สอง หก สาม สอง สอง นะคะ คันนี้ต้องบอกว่าออกรถเพียงเริ่มต้นที่ สี่หมื่นเก้าพัน นะคะ คลิปหน้าจะเจอการแต่งรีวิวรถแบบไหนหรือไปส่งมอบรถนอกสถานที่ที่ไหนก็สามารถติดตามได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ